WBA ออกคำสั่งไฟบังคับของทางดิมิทรี บิวอลให้ป้องกันแชมป์โลกกับกิลเบอร์โต รามิเรซเป็นไฟต์ต่อไป โดยล่าสุดนั้นสมาคมมวยโลก WBA ได้ประกาศออกมาแล้วว่าดิมิทรี บิวอลซูเปอร์แชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทคนปัจจุบันของทางสถาบัน WBA จะต้องขึ้นป้องกันตำแหน่งกับทางกิลเบอร์โต รามิเรซผู้ท้าชิงอันดับที่ 1 ของเขาเป็นไฟต์ต่อไป โดยทาง WBA จะให้เวลาทีมงานทั้งสองฝ่าย เจรจากัน 30 วัน หากครบกำหนด deadline แล้ว ยังตกลงกันไม่ได้ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการประมูลต่อไป สำหรับทางดิมิทรี บิวอลเขาครองแชมป์โลกของ WBA ตั้งแต่ปี 2017 โดยไฟต์ล่าสุดเพิ่งป้องกันตำแหน่งครั้งที่ 9 ไปอย่างสวยงาม ด้วยการชนะคะแนนซาอูล คาเนโล อัลวาเรส นักชกปอนด์ต่อปอนด์ดีกรีแชมป์โลก 4 รุ่น ไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนทางรามิเรสนั้นเป็นอดีตแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวทตั้งแต่เขาย้ายขึ้นมารุ่นไลท์เฮฟวีเวทเขาก็ชนะติดต่อกันแล้ว 5 ไฟต์โดยไฟต์ล่าสุดเขาจัดการชนะน็อกโดมินิกเบอร์เซนไปได้ ในไฟต์ตัดเชือกของ WBA นั่นเอง